ข้างนอกมีคนเก็บขยะหรือเปล่า เสียงดังเลย ตกใจอ่ะ ที่นี่คือคนญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็เด็กเยอะค่ะ ก็เขาก็ไปโรงเรียนกัน พอเวลาเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็วิ่งเล่นอะไรเงี้ย มันก็จะเสียงดัง แมวเราก็จะแบบ ตื่นนิดนึง ตกใจกับเสียงเพราะเขาไม่ชิน เพราะที่เก่าอ่ะเราอยู่ห้องริมสุดที่ไม่มีใครเดินผ่านเลย ก็เลยจะไม่ค่อยแบบ ไม่มีอะไรแบบทำให้เขางงๆ <laughs> แต่ที่นี่คือห้องอยู่ตรงกลาง ซึ่งมีคนเดินผ่าน อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะชอบมองลอดประตู คืนแรกของที่ใหม่ มีห้องใหม่ค่ะ ห้องยังรกอยู่ยังจัดไม่เสร็จดีนะคะ ก็โอเค หลับสบาย ผ่านไปได้ดีทุกอย่าง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง <laughs> ก็คลิปนี้นะคะ พี่แนนก็ถ่ายตอนก่อนที่จะย้ายมาที่นี่เอาไว้ เป็น vlog ใส่เพลงและการดูเพลินๆ ไม่ค่อยได้พูดอะไรมาก เพราะว่าตอนแพ็คคือเหนื่อยมาก คิดว่าตัวเองอ่ะของน้อยลงกว่าเมื่อย้ายครั้งที่แล้วเยอะ ปรากฏมันก็ยังเยอะอยู่ สกินแคร์อาจจะน้อยลงเหลือแค่แบบ1ลังใหญ่ เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบประมาณ3ลังใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลดลงได้แต่มันมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้พูดในคลิป แทบไม่ได้พูดเลยแหละ <laughs> ก็เป็น vlog แบบไม่กี่วันก่อนที่จะย้ายมานะคะ ตั้งแต่เริ่มแพ็คของ ส่วนห้องใหม่นี้นะคะ Room tour หรืออะไรต่างๆ ก็เดี๋ยวพี่แนนคิดก่อนอาจจะไลฟ์ใน IG ก็ฝากรอดูใน IG ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาแจ้งในสตอรี่ บ๊ายบาย เชิญชมค่ะ นี่กำลัง รื้อ เอาเมคอัพ โละอีกล็อตนึงนะคะ โอเค หาที่ตั้งกล้องกัน มาแอบดูเหรอลูก จะช่วยเก็บไหม หนูช่วยเก็บไหม ไม่ช่วยเก็บ นู่นค่ะนู่น โอเค โอเค แบบสีน่ารักมาก นี่ใช้ดีมากอะ ใช้ได้อะ ชอบใช้ ดูดฝุ่นก่อน ดูดฝุ่นก่อน เราต้องเลื่อนเบาะขึ้นไปนะครับ แล้วเอาตรงนี้วางของนะ โอเคไหม ค่ะ กินข้าวค่ะ กินข้าวค่ะ อร่อยไหม
Agonizing depths imaginable. Battery it took in the Civil War, Cardiff Castle was lucky to be left standing. The keep on the hill was badly damaged. And it
ทำอะไร
Little personal and private space is all for yourself, but also
ทำ อะไรคะ หนูเหนื่อยอะไรกันเนี่ยลูก หืมนอนพักเหรอ นอนพักอะไรเนี่ย สัมภาษณ์หน่อย เหนื่อยอะไรลูกมิเจนเหนื่อยอะไร หืมหนูทำอะไรหนูถึงเหนื่อย ไม่ได้ช่วยแพ็คเลย ไม่ได้ช่วยแพ็คเลย <laughs> พี่บูเหนื่อยอะไร คุณบู เหนื่อยอะไรมา นอนพัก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 ค่ะ อย่ามองมอง แอบเข้ามาทำอะไรกันลูก เข้ามา ทำอะไรลูกอะ มันมีกินข้าวอยู่นะลูก้า ข้าวค่ะ ข้าวกับผัดผักกาดดองใส่ไข่ชอบมากเลย ชามใบสุดท้ายนอกนั้นเก็บแพ็คใส่กล่องหมดแล้ว นี้เป็นชามใบเดียวที่เหลืออยู่เป็นยาง ได้ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งไมโครเวฟทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะ <laughs> ก็เลยเหลือไว้ แล้วเด็กคนนี้อะไรเนี่ย หืม อะไรเนี่ย ประชุมด้วยอ่ะ
เออ
นี่เรามองกล้องเลยนะ
เอากล้องอยู่อ่ะ
<laughs> เดินหากล้อง หน้าเมือกมากค่ะ ยงมาก ซับหน้าก่อน สาดเกลี้ยง ลุยต่ออีกเยอะเลยค่ะ สู้ๆต้องเก็บตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย สุดท้าย นี่คือ แล็บ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ใช้ลังทั้งหมด 20 ลังยังไม่หมดเลย ยังไม่ครบเลยค่ะ นี่ค่ะ ยกของไปจนห้องโล่งแล้ว เหลือคอนโดแมวอีกอันหนึ่ง เด็กๆ อย่าเพิ่งออกลูก อยู่ในนี้ก่อน พี่บัว บัวอยู่ไหน อยู่ในนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีค่าไป เอาของไปก่อนแล้วค่อยเอาหนูไป นะ <laughs> รอในนี้ก่อน ขออันนี้แล้วกัน
ไม่หวาน